저주다.
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวคอซีรีส์ Netflix นะครับ วันนี้ผมจะมาคุยสปอยหลังดู Sweet Home ครับ ใครดูแล้วก็เข้ามาคุยกันนะฮะ หลังจากสัปดาห์ก่อนเนี่ย เราได้ดู Original Netflix Live Action จากทางฝั่งญี่ปุ่นกันไปแล้วนะครับ กับเรื่อง Alice in Borderland นะ ในสัปดาห์นี้ก็มาทางฝั่งเกาหลีใต้กันบ้างนะครับ กับแนว Live Action จากการ์ตูนคือกันนี่แหละ เรียกได้ว่าถ้าฝั่งญี่ปุ่นนิยมเอามังงะมาทำเป็นภาพยนตร์หรือซีรีส์แล้วก็เกาหลีใต้ก็นิยมหยิบจับการ์ตูนที่โด่งดังในเว็บตูน มาทำเป็นซีรีส์หรือภาพยนตร์ด้วยเช่นกันครับ อย่างอีแทวอนอย่างนรกคือคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยใครเคยอาจจะเคยได้ดูใน Netflix นะ นั่นก็เอาการ์ตูนจากเว็บตูนที่ดังๆนี่แหละครับมาทำเป็นซีรีส์ครับ แต่ต้องบอกว่าผมเนี่ยไม่เคยอ่านการ์ตูนจากเว็บตูนเลยนะ เห็นบอกว่าเฮ้ยโอ้โหติดงอมแงมมากกว่าการ์ตูนญี่ปุ่นอีก อันนี้จริงไหมใครเคยอ่านแล้วก็ลองมาพูดกันหน่อยนะ แต่ละเรื่องนี่มันสนุกกันขนาดนั้นเลยวะมาทีนี้มาเรื่องย่อของ Sweet Home กันก่อนแล้วกันนะครับ จะเป็นเรื่องราวของชายอนซู เด็กหนุ่มมัธยมปลายที่มีนิสัยชอบเก็บตัวรักสันโดษและก็ขังตัวเองอยู่ในห้องครับ จู่ๆวันหนึ่งเนี่ยเขาต้องสูญเสียครอบครัวทั้งหมดไปเพราะอุบัติเหตุทำให้ต้องย้ายไปอยู่ตามลำพังที่อพาร์ตเมนต์แห่งเก่าแห่งหนึ่งนะฮะและก็หวังจะฆ่าตัวตายที่สถานที่แห่งนี้ เพราะว่าสิ้นหวังกับการใช้ชีวิตครับไม่มีเป้าหมายอีกต่อไป แต่แล้วจู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้น เกิดโรคระบาดทำให้ผู้คนกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดออกอาละวาดทั่วโลกครับ แม้แต่กระทั่งในอพาร์ตเมนต์ที่ยอนซูอยู่เองเนี่ยก็มีสัตว์ประหลาดออกมาเพ่นพ่านด้วยนะครับฆ่าผู้คนในอพาร์ตเมนต์ฮยอนซูรวมถึงผู้คนที่รอดในอพาร์ตเมนต์เนี่ยต้องร่วมมือกันต่อสู้กับสัตว์ประหลาด เพื่อการมีชีวิตต่อไปนะครับ แล้วก็รอคนมาช่วยนะฮะพวกเขาจะเอาตัวรอดจากสถานที่แห่งนี้ไปได้ยังไง ก็ต้องไปดูกันละครับ มาเข้ามาฟังกันนะฮะ ทีนี้ความรู้สึกส่วนตัวหลังดูของผมเป็นยังไงบ้างครับ ของเพื่อนๆล่ะเป็นยังไงก็ลองเมาส์มอยคอมเมนต์กันเข้ามานะ ของผมเนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมลงรีวิววันนี้นับว่าค่อนข้างช้าพอสมควรเลยนะฮะ ก่อนที่จะดูเนี่ยกระแสพูดถึงกันเยอะมากอยู่แล้วนะฮะซีรีส์เรื่องนี้เนื่องจากตัวอย่างปล่อยออกมาเนี่ยคนก็รอดูกันเยอะนะฮะจากแนวทางอะไรอย่างนู้นอย่างนี้นะ ผมก็แอบอ่านรีวิวดูคะแนนจากสำนักดังๆหลายที่นะ รวมไปถึงฟัง feedback จากพี่ๆน้องๆที่รู้จักกันนะฮะ มีแต่คนด่าแล้วก็ผิดหวังกับซีรีส์เรื่องนี้กันทั้งนั้นเลยนะ มีแต่คนไม่ค่อยชอบกันน่ะทำให้ผมเองเนี่ยตอนดูก็ค่อนข้างหวั่นใจพอสมควรเลยว่าเฮ้ย มีแต่คนไม่ชอบแบบนี้เราก็คงจะไม่ชอบแบบเขาอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็คิดกันไปก่อนนะฮะ พอหลังจากดู10ตอนจบครับ เฮ้ย ผมมาแหวกว่ะเรื่องนี้ผมแหวกกระแสครับ ผมดันชอบเฉยเลยครับ ขอบอกกันเลยนะว่ามันไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะ ถ้าเทียบกับหนังหรือซีรีส์ในแนวนี้ด้วยกันน่ะ ผมว่าทำออกมาได้ค่อนข้าง ใช้คำว่าดีนะ แม้ภาพรวมเนี่ยมันจะไม่ได้มีอะไรสดใหม่ก็ตามนะครับพล็อตเนี่ยมันก็คือหนังซอมบี้นี่แหละ เอาพล็อตหนังซอมบี้มาดัดแปลงนะฮะ เปลี่ยนจากซอมบี้เป็นแค่ติดเชื้อกลายเป็นสัตว์ประหลาดแค่นั้นเองนะ แต่ไอ้ตรงนี้นี่แหละครับที่ดัดแปลงไปเนี่ยหลายๆจุดเนี่ยก็ค่อนข้างว้าวแล้วก็ดูเจ๋งนะ คือรู้สึกว่าเขาก็ create ออกมาได้แบบว่าดูแล้วรู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยซ้ำอะไรขนาดนั้นนะ แตกต่างมาแล้วก็สนุกสำหรับผมนะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็พอจะรู้ๆอยู่ครับว่าทำไมคนถึงไม่ชอบนะ เดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังแล้วก็ มาวิเคราะห์ในแต่ละส่วนที่อยากจะเมาส์มอยต่อนะครับ 1 Sweet Home เนี่ยแท้จริงแล้วมันคือซีรีส์ดราม่าจ๋าเลยครับ นี่คือจุดที่ผมคิดว่าคนดูน่าจะผิดหวังกันมากที่สุดในการดูซีรีส์เรื่องนี้นะ เพราะว่าตัวอย่างเนี่ยค่อนข้างขายออกมาในภาพลักษณ์แบบว่าเป็นซีรีส์กึ่งๆแนวแอคชั่นระทึกขวัญสยองขวัญครับ ซึ่งมาดูจริงๆแล้วเนี่ยโอ้โห 70% ของซีรีส์เนี่ยเน้นฉากคุยกันเป็นหลักเลยครับ คุยกันเยอะมาก เดินเรื่องด้วยฉากสนทนาซะส่วนใหญ่ครับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ แล้วก็เล่นในที่เดิมๆฉากเดิมๆในอพาร์ตเมนต์นั่นแหละครับ แต่มีสอดแทรกแนวสยองขวัญตึ้งตุ้งแช่ให้เราตกใจไม่หลับไม่นอน หรือว่ามีแอคชั่นมาทำให้แบบว่าอะดรีนาลีนในตัวแบบว่าตื่นเต้นขึ้นมาเป็นพักๆหยอดเข้ามานิดๆหน่อยๆไม่ให้คนหลับแค่นั้นเองครับ บางจังหวะผมก็แอบเห็นด้วยนะ ใครดูตอนกลางคืนนะมึงแบบดึกๆดื่นๆเนี่ยผมว่ามีร่วงได้เหมือนกันนะ ด้วยการเดินเรื่องแบบนี้นะครับชวนหลับจริงๆก็มีหนืดเหนื่อยบ้างครับ แต่ภาพรวมนะผมไม่มีปัญหาครับกับแนวดราม่าอะไรแบบนี้อยู่แล้ว เพราะว่าส่วนตัวดูได้ทุกแนวนะครับ การคุยกันของตัวละครเยอะๆเนี่ย ถ้ามันคุยได้แบบน่าสนใจก็โอเค แล้วเรื่องนี้ผมว่าเป็นการคุยกันที่แบบว่าพอเราฟังไปแล้วเนี่ยเรารู้สึกรู้จักตัวละครมากขึ้นนะ ได้รู้ปมของตัวละครมากขึ้น ด้วยความที่ผมชอบตอนแรกตอน2มาเลย มันเปิดตัวแต่ละตัวละครในอพาร์ตเมนต์ได้แบบว่ามี character ที่ค่อนข้างลึกลับ ดูแปลกๆกันทุกคนเลยอะทำตัวลับๆล่อๆอะไรอย่างเงี้ยมีปริศนาที่รอการเฉลยนะครับว่าทุกคนนิสัยเป็นยังไง แล้วมีความหลังอะไรมาก่อนอย่างเงี้ย ผมเลยค่อนข้างอยากจะรู้จักพวกตัวละครเหล่านี้ครับ แล้วเขาก็ค่อยๆเล่าออกมาได้ดีครับทำให้บทดราม่าอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าผมรู้สึกไหลลื่นนะ ถ้าใครไม่ชอบซีรีส์สายคุยเนี่ยคุณอาจจะยอมแพ้ตั้งแต่ประมาณตอน3ตอน4ได้นะครับ เพราะว่ามันคุยกันเยอะจริงๆครับ ตรงนี้ก็เข้าใจนะครับด้วยบรรยากาศมันเล่าแบบเงียบๆเชียบๆด้วยนะฮะนิ่งๆ ต้องทำใจกันนิดนึงแหละครับคนดูเพราะว่าเน้นเครียดครับเน้นซีเรียสอะบทมันไม่ได้บันเทิงตลอดนะครับเท่าที่สัมผัสได้นะครับอารมณ์เนี่ยแต่พูดในถึงพวกฉากแอคชั่นอะไรอย่างเงี้ยพอมีก็มันใช้ได้นะอารมณ์แบบ live action นั่นแหละสู้แนวการ์ตูนอะไรอย่างงี้จริงๆนะฮะตุ้มตามเวอร์เวิร์นเวอร์วังอยู่เหมือนกันนะครับมีการตายแบบช็อกๆเป็นระลอกเลยนะฮะแล้วพล็อตแบบเนี้ยผมโหยหามานานแล้วนะครับกับแนวเอาชีวิตรอดซอมบี้ติดอยู่ในสถานที่อะไรอย่างเงี้ยแม้ในเรื่องเนี่ยจะไม่ใช่ซอมบี้เป็นสัตว์ประหลาดก็เหอะนึกออกเรื่องสุดท้ายนะที่ผมดูแล้วติดใจมากเลยก็ต้องนึกไปนู่นเลย Dawn of the Dead อ่ะที่คนหลบอยู่ในห้างนะฮะชอบมากเลยไอ้เรื่องนี้ตอบโจทย์มากเลยถ้าใครคิดถึง Dawn of the Dead อ่ะนะแล้วในซีรีส์เนี่ยมันดันมีซูเปอร์มาร์เก็ตในอพาร์ตเมนต์ด้วยนะโชคดีมากเลยอยู่รอดกันได้เพราะซูเปอร์มาร์เก็ตนี้นี่แหละซีรีส์เนี้ยก็เหมือนนำพล็อตแบบนั้นนะมาขยายมานำเสนอให้แบบว่ามันลึกขึ้น เน้นแก่นเรื่องในเรื่องการเอาตัวรอดจิตใจของผู้รอดชีวิตที่มีนิสัยแตกต่างกันมีปมต่างกันต้องมาอยู่ด้วยกันระแวงสัตว์ประหลาดยังไม่พอต้องมาระแวงคนด้วยกันเองอีกนะฮะกว่าจะได้ไว้ใจกันกว่าจะทำความรู้จักกันกว่าจะแบบ รักกันอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยผมว่าทำได้กลมกล่อมนะมันซีเรียสแล้วก็ค่อนข้างแบบเฮ้ยถ้ามีสัตว์ประหลาดมาบุกจริงๆเนี่ยมันจะอารมณ์นี้หรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยชอบชอบชอบสิ้นหวังดีให้อารมณ์แบบติดอยู่ในตึกยาวนานอะไม่รู้ว่าแม่งจะออกไปยังไงเดาตอนจบไม่ได้เหมือนกัน 2. ในเรื่องของสัตว์ประหลาดนะครับตรงนี้ก็มีการพูดถึงกันค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ด่ากันเยอะเลยว่า CG ไม่เนียนนะครับแล้วก็การเคลื่อนไหวเนี่ยดูไม่ smooth ใช่ไหมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างแปลกตาพอสมควรเลยนะฮะเท่าที่ดูเนี่ย CG ของพวกสัตว์ประหลาดปีศาจเนี่ยจะออกไปทางลักษณะเป็น CG คล้ายกับตัวละครในวิดีโอเกมนะคล้ายกับพวกสัตว์ประหลาดในวิดีโอเกมมากครับนึกไปถึงตอนเล่น Resident Evil เลยอะไรประมาณนี้นะครับค่อนข้าง CG เกมชัดๆมันก็เลยแบบว่าเวลาเข้ากับคนแสดงจริงเวลาเข้าฉากกันเวลามีฉากบู๊อะไรเงี้ยมันจะดูขัดๆใช่ไหมล่ะขัดๆเขินๆ ตอนแรกๆเนี่ยตอนติดเชื้อใหม่ๆเนี่ยเลือดออกกำเดาไหลอะไรเงี้ยมันยังดูเนียนยังดูแบบเรียวแต่พอแปลงร่างเป็นพวกสัตว์ประหลาดนี่แม่งมันแฟนตาซีทันทีนะมันก็ไม่แปลกนะทำไมมีบางคนชอบไม่ชอบนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยส่วนตัวมองว่าเฮ้ยมันให้อารมณ์แปลกมาดีเหมือนกันแล้วมันจะมีฉากที่แบบว่าบู๊กันตูมตามแล้วก็แบบซัดกันแบบคล้ายๆการ์ตูนด้วยเนี่ยดิ ทำให้ผมว่ามันก็โอเคนะแบบเนี้ยมันก็เลยรู้สึกว่ามันได้อารมณ์ live action จากการ์ตูนเว้ยอีกอย่างที่ชอบในความเป็นสัตว์ประหลาดนะคือความพิสดารของเรื่องเนี่ยคือไอการติดเชื้อเนี้ยไม่ได้ติดแล้วแปลงร่างในรูปแบบสัตว์ประหลาดเดียวกันเหมือนซอมบี้นะถ้าซอมบี้เนี่ยคนจะแปลงร่างเป็นซอมบี้เหมือนกันหมดใช่ไหมแต่ในเรื่องเนี้ยไอคนติดเชื้อจะแปลงร่างตามกิเลสภายในจิตใจนะฮะมันก็จะทำให้รูปแบบของสัตว์ประหลาดที่เป็นเนี่ยแปลงร่างออกมามีความแตกต่างกันออกไปนะฮะในรูปแบบรูปลักษณ์ความโดดเด่นทางพลังอะไรเงี้ยเราจะเห็นว่าแต่ละคนแปลงร่างออกมาเนี่ยมันก็แตกต่างกันออกไปไงในรูปแบบสัตว์ประหลาดต่างๆตรงนี้ทำให้แบบว่าเฮ้ยเจ๋งว่าจะเจอสัตว์ประหลาดแนวไหนอีกในเรื่องอะไรเงี้ยนะครับแถมแม่งตายยากด้วยนะฆ่าแล้วแม่งฆ่ายากฟันหัวขาดแม่งยังไม่ตายเลยทำให้จุดเด่นในเรื่องนี้มันก็เหมือนเป็นการหยิบจับพล็อตซอมบี้มาขยายให้มันดูแล้วรู้สึกว่าแปลกดีอะไรอย่างเงี้ยดูไปเพื่อนๆชอบสัตว์ประหลาดตัวไหนมากที่สุดผมชอบไอ้ตัวที่แบบว่าโผล่มาในตอน EP แรกอะครับที่มันเปิดปากกว้างแล้วแบบลิ้นยาวออกมานะครับแล้วก็สูบกินมนุษย์อะโคตรสยองเลยตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าไอ้นี่แหละน่าจะเป็น last boss นะออกมาแดกคนแบบช็อกๆประมาณ2ทีใช่ไหมล่ะตอนหลังเนี่ยโดนไอ้สัตว์ประหลาดกล้ามตัวใหญ่บีบตายเฉยเลยนะออกมาตะปบปั๊มเราก็คิดว่าจะเป็น last boss ไอ้สัตว์ประหลาดกล้ามนี่ก็เด่นนะออกมาหลายตอนนะร่วงตึกอย่างสูงยังไม่ตายเลยสัตว์ประหลาดนี้ก็มีสู้กันเองบ้างเนาะ 3 ในเรื่องของตัวละครนะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่ชอบนะครับผมรู้สึกว่า casting มาเนี่ยโดดเด่นกันทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชายหญิงหรือว่าตัวประกอบที่ไม่ค่อยเด่น แต่ละคนเนี่ยตีบทแตกนะ ยิ่งจะใครชอบซีรีส์ที่แบบว่าเล่นกับซีนอารมณ์เล่นกับซีนดราม่าเล่นกับความโดดเด่นของ character ของตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะชอบซีรีส์เรื่องนี้นะ เพราะว่านอกจาก character จะไม่ซ้ำกันแล้วนะครับ ตัวละครยังเยอะชิบเป๋ง ตัวละครเนี่ยเด่นกันหลายตัว แต่ผมจำชื่อตัวละครแทบจะไม่ได้สักตัวนะครับด้วยความที่มันเยอะมากนะครับแล้วก็แบบจะมีตัวละครที่เชื่อว่าถ้าดูไปเนี่ยคุณจะเลือกชอบสักตัว 2 ตัวนะ ผมเนี่ยชอบสุดๆก็คือพี่แว่นซามูไรครับโคตรเท่เลยนะฮะ ตอนแรกเนี่ยคิดว่าเปิดตัวมาเนี่ยคิดว่าจะเป็นผู้ชายหื่นนะฮะ มีแอบมองสาวแม่มือเบสในลิฟต์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ตอนหลังเนี่ยโอ้โหยิ่งดูยิ่งรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้อบอุ่นแล้วก็นิ่งแล้วก็แบบรู้สึกว่าเฮ้ยเจ๋งอะแล้วใช้ดาบซามูไรเก่งด้วยนะครับ สู้จนแบบตัวตายเลยโอ้โหโคตรเศร้าเลยอะอุตส่าห์เลือกเชียร์คนนี้นะครับ ตอนหลังสู้กับอะไรอะสัตว์ประหลาดรปภโดนเลื่อยโอ้ยเลื่อยแขนขาดเลยฮะแล้วให้เพื่อนๆเนี่ยโยนระเบิดอัดเข้าไปในลิฟต์เผาตายทั้งเป็นไปอีกโอ้โหยิ่งเพิ่งบอกชอบแม่สาวมือเบสไปไม่นานเองอ่ะสะเตือนใจเลยครับ อีกคนที่ชอบรองลงมาเนี่ยชอบพี่นักเลงนะที่ character นี่เหมือนการ์ตูนมากเลยที่แบบบ้าพลังอ่ะพี่แกนิ่งๆขรึมๆไม่พูดไม่จากับใครนะครับมีบทโหดก็ซัดอย่างเดียวครับชกสัตว์ประหลาดมือเปล่า <laughs> โดนสัตว์ประหลาดกัดยังไม่รู้สึกสะเทือนเลย อย่างพระเอกเนี่ยผมรู้สึกเฉยๆนะปูมปมของเขาเนี่ยลึกลับซับซ้อนนะครับสับขาหลอกหลายทีนะบทเป็นอะไรที่ค่อนข้างซับซ้อนแล้วนักแสดงเนี่ยก็แสดงออกมาดูจืดๆอาจเป็นเพราะบทด้วยนั่นแหละพระเอกเนี่ยหน้าตาคล้ายๆจุงจินะดูไปดูมานะบางมุมนะส่วนสาวๆนี่ก็เลือกไม่ถูกอีกเหมือนกันนะครับ Alice in Borderland นี่สาวๆเยอะแล้วนะเรื่องนี้สาวๆไม่แพ้กันเลยตัวละครเด่นๆนี่แม่สาวมือเบสแม่สาวเต้นบัลเล่แม่สาวนักดับเพลิงแม่สาวเลี้ยงคุณตาอุ้ยหน้าตาสวยๆทั้งนั้นถ้าจะให้เลือกสักคนนะดูยันจบเนี่ยยังเลือกยากเลยครับว่าชอบใครนะเพราะสวยทุกคนนะฮะบทเด่นทุกคนนะเอาจริงๆเนี่ยถ้าจะให้คุยเจาะแบบตัวละครเป็นตัวเป็นตัวเอามาพูดเอามาบ่นเนี่ยโอ้ยสนุกนะฮะเพราะว่ามีเรื่องน่าสนใจแทบจะหมดเลยนะครับอย่างหนุ่มแว่นที่เป็น คนชอบวางแผนเหมือนเป็นหัวหน้าในอพาร์ตเมนต์นะจะทำอะไรเนี่ยต้องผ่านในแว่นเนี่ยนะอย่างลุงพิการอย่างเด็กๆ2คนอย่างคุณป้าเสียลูกอย่างสองผัวเมียเจ้าของซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยเยอะนะฮะไอ้โรคจิตที่โดนจับมาซ้อมอีกมีปูมปมที่แบบว่าโอ้โหพอเฉลยก็รู้สึกว่ามันก็ peak ดีนะยิ่งไอ้โรคจิตเนี่ยเราสงสัยมาตลอดว่าทำไมพี่นักเลงถึงจับไว้ทำไมถึงซ้อมจนน่วมนะฮะที่ไหนได้แม่งเป็นฆาตกรโรคจิตนะจับเด็กมาขังมามัดไว้อะไรเงี้ยโอ้สะใจมากเลยพอเฉลยแล้วนะสรุปแล้วนะฮะสำหรับผมเนี่ยเป็นซีรีส์เอาตัวรอดแนวดราม่านะต้องบอกว่าดราม่าดีกว่าที่ผสมผสานความเป็น live action การ์ตูนทำออกมาได้ดีเลยล่ะสำหรับผมนะค่อนข้างดีเลย ด้วยความที่ชอบอะไรที่แบบดราม่าอยู่แล้วนะฮะแล้วเล่าออกมาได้แบบว่าดูลุ้นกับการเอาตัวรอดของพวกเขาดีครับแล้วมันเหมือนเอาพล็อตของซอมบี้มาผสมผสานก็ไปอีกติดอยู่ในที่แคบอะไรอย่างนี้อีกจุดเด่นพล็อตมันก็คือไอ้การติดอยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่ต้องเอาตัวรอดกับสัตว์ประหลาดนี่แหละมันเป็นอะไรที่แบบว่าเหมือนปรับเปลี่ยนมาจากไอ้ซอมบี้ได้ดีนะครับคล้ายๆกับเรื่องนี้ Alive นะแต่อันเนี้ยมันดูแบบโอ้โห ผมชอบมากกว่าครับให้คะแนนเลยผมให้ ผมให้8เต็ม10ไปเลยครับ ข้อเสียสำหรับผมนะที่หักคะแนนไปนะเท่าที่สังเกตเนี่ยดูไปเนี่ยจะชอบหมดนะยกเว้นตอนท้ายๆครับประมาณตอน9ตอน10โดยเฉพาะไอ้ตอน10นี่แหละจากที่คิดว่าน่าจะเป็นซีรีส์ที่จบในตัวได้นะครับแต่พอมาถึงตอน10โอ้โหอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันรวบรัดแล้วก็รวดเร็วไปมากเลยมีเวลาเล่าต้อง10ตอนตอนละ50นาทีบางตอนเนี่ยเกือบชั่วโมงนะครับแต่ตอน10นี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บรวบรัดเร่งรีบมากเลยอ่ะบางคนเนี่ยอยู่รอดมาอย่างนานนะครับดันมาตายง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยมีโจรโผล่เข้ามาไอ้พวกป่าเถื่อนเข้ามาอพาร์ตเมนต์ยิงรัวแบบโอ้โหแค่มาตามคนที่หนีไปนะฮะจะเอานิ้วมาสแกนกระเป๋าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ไปไปมาๆเนี่ยมันเหมือนแบบบทเหมือนจับยัดมาให้ฆ่าคนในอพาร์ตเมนต์ให้จบๆให้ตายไปอ่ะตายกันระนาวเลยนะครับมันเร่งจังหวะไปนิดนึงมันก็เลยแปลนๆบ้างนะครับบทบางจังหวะอะไรอย่างเงี้ยอีกอย่างในเรื่องฉากแอคชั่นนะครับผมว่าบางฉากเนี่ยที่กำลังลุ้นอยู่กำลังสู้กันอยู่เนี่ยจู่ๆก็ตัดฉากไปเฉยเลยนะฮะเหมือนสู้กันเสร็จแล้วไอ้สัตว์ประหลาดมันก็โผล่ขึ้นมาอีกอะไรอย่างเงี้ยมีหลายฉากนะอารมณ์แบบโดดๆนะครับตัดแบบแปลกๆก็นี่น่าจะเป็นข้อเสียที่รู้สึกว่าดูไปไม่ค่อยมีอะไรมากมายอ่ะส่วนข้อเสียของคนอื่นๆเนี่ยถ้าให้เดานะหลักๆก็คือน่าจะเป็นการเล่าเรื่องที่ช้าแล้วก็ชวนง่วงแน่ๆครับ ผมเดาแต่ของผมเนี่ยไม่ถึงกับเป็นปัญหาทีนี้มาคุยถึง ตอนจบแล้วก็ปริศนาอะไรต่างๆที่ยังไม่เฉลยนะครับสรุปแล้วตอนจบทุกคนเนี่ยก็หนีออกมาจากอพาร์ตเมนต์ได้ใช่ไหมคุณตาที่แบบขุดหลุมหลบภัยเจอนะแล้วทุกคนก็ลงไปที่หลุมหลบภัยแล้วก็เดินออกไปนอกตึกแต่แม่งก็ไปเจอทหารอยู่ดีนะแล้วทหารก็เอาไปที่สถานที่คุ้มครองคนรอดชีวิตสถานที่หลบภัยปริศนาตอนจบที่ยังทิ้งท้ายไว้ที่น่าจะเล่าไปต่อซีซั่น2ครับสาเหตุโรคระบาดเนี่ยสรุปแล้วหนังยังไม่เฉลยนะว่าเกิดขึ้นจากอะไรกันแน่นะครับสรุปจะเป็นคำสาปจริงๆหรือไม่นะฮะอันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปในซีซั่น2นะครับมีใครคิดเหมือนผมไหมว่าตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะเป็นไอปลาเน่าที่รปภ.เปิดใช่ไหมพอเปิดปุ๊บเลือดกำเดาไหลเลยนะฮะเอามาสับขาหลอกคนดูเล่นนะไอปลาเน่าที่คุณนายที่เสียลูกเอามาให้นะ keyword เนี่ยน่าจะอยู่ที่ผัวของหญิงพนักงานดับเพลิงนะฮะที่กำลังทดลองแล้วก็หาคำตอบของตัวเองอยู่นะครับว่ามันคือคำสาปหรืออะไรยังไงนะสรุปว่าเขายังไม่ตายนะเหมือนโดนพวกทหารจับไปนะฮะหรือว่าเอาไปทดลองอะไรหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจนะฮะแล้วที่น่าสงสัยก็คือไอ้ที่อยู่ในกระเป๋าอะ ที่พนักงานดับเพลิงเอาไปเนี่ยกระเป๋าเนี่ยมันคืออะไรอะไรอยู่ข้างในกระเป๋าครับจะเห็นว่าพวกกลุ่มซาดิสอะพวกแก๊งโจรน่ะพยายามจะเปิดออกมาแต่ก็เปิดไม่ออกแล้วก็จบไปก่อนนะครับมันคืออะไรอะแม่งเอ้ยข้องใจนะไม่เฉลยก่อนเนี่ยฮะจะจบทำไมวะเนี่ยแล้วก็ในซีซั่น2เนี่ยไอคนที่แบบว่าติดเชื้อแล้วรอดจนถึง15วันเนี่ยทนได้อะจะกลายเป็น ผู้ติดเชื้อพิเศษอะไรอะตอนนี้ที่โผล่มาเนี่ยจะมีพระเอกคนนึงละแล้วก็มีตัวร้ายตี๋ๆที่โผล่มาอีกคนนึงที่มีอยู่กับในแก๊งโจรนะก่อนจะทรยศฆ่าหมดอะจะมีอีกกี่คนนะฮะโอ้โหในซีซั่น2เนี่ยก็เดาทางไม่ออกเหมือนกันนะฮะ พระเอกเนี่ยก็เหมือนจะแบบแปลงร่างแล้วเหมือนกันนะเนี่ยปีกงอกออกมาข้างนึงจะเป็นสัตว์ประหลาดอยู่แล้วแต่โดนคุณลุงพิการห้ามไว้ก่อนไม่งั้นพระเอกได้แปลงร่างแล้วนะดูจากพระเอกนี่แนวทางนี้น่าจะเป็นปีศาจที่เท่นะนะสัตว์ประหลาดที่แบบเท่มากๆนะปีกนี่แข็งโป๊กนะทำให้คู่ต่อสู้ละลายได้อีกนะไอพี่ตีเนี่ยละลายแล้วแบบกลายเป็นแบบสสารกลายเป็นของเหลวเลยนะตอนแรกเราก็คิดว่าไอพี่ตีตายนะครับที่ไหนได้ไม่ตายนะมันละลายแล้วมันก็แบบขยับได้อยู่แล้วมันก็ไปที่รถอะรถหุ้มเกาะแล้วรถหุ้มเกาะก็หายไปนะครับมันบังคับรถหุ้มเกาะได้อะ ไอพี่ตีคนนี้น่าจะเก่งมากๆนะสังเกตว่าโดนยิงปุ๊บมีสะท้อนกระสุนออกมาจากหน้าใส่คู่ต่อสู้ได้ด้วยนะ เชี่ยวชาญในการใช้พลังมากโดยพระเอกเนี่ยยังไม่เชี่ยวชาญเลยนะฮะจอห์นซูเนี่ยยังไม่เก่งเลยนะในการใช้พลังอ่ะเหมือนยังไม่รู้เลยว่าจุดเด่นของเขาคืออะไรด้วยซ้ำนะดูทรงแล้วเนี่ยสเกลในซีซั่น2เนี่ยเรื่องราวน่าจะใหญ่โตกว่าซีซั่นแรกแน่นอนนะครับมันจะเอาอยู่ไหมว่ายังคิดยังไงก็เหมือนแบบจะออกทะเลหรือเปล่านะครับต้องติดตามนะเพราะว่าในซีซั่น1เนี่ยชื่อเรื่องมันก็ Sweet Home ใช่ไหมหลักๆแล้วพล็อตที่มันเด่นที่มันแบบรู้สึกว่ายังโอเคมันก็คือการเอาชีวิตรอดในอพาร์ตเมนต์นะฮะแต่พอออกไปโลกกว้างเนี่ยมันจะเป็นแนวไหนจะแปลงร่างสู้กันนี้เหรอหรือว่าจะเป็นอะไรมันก็ยังคิดยากนะที่สำคัญเลยตอนจบพระเอกทำไมดันจำอะไรไม่ได้เลยนะครับเหมือนโดนล้างความทรงจำแล้วก็ไอ้ที่น่าสงสัยเลยก็คือพี่นักเลงเนี่ยสรุปไม่ตายเว้ยโผล่มาในรถที่พระเอกนั่งงงเลยนะฮะแถมแผลที่หน้าหายไปด้วยบอกว่าไม่ได้เจอกันนานนะพระเอกเนี่ยงงเลยว่าเฮ้ยยังไงวะเนี่ยสรุปใช่คนเดียวกันที่มันตายหน้าอพาร์ตเมนต์หรือเปล่านะที่อุ้มสาวที่เป็นหอบหืดออกไปอ่ะอาจจะเป็นพี่ตีนะฮะในร่างสสารเนี่ยเข้าไปใช้ร่างของพี่นักเลงก็ได้นะทำให้นักเลงเนี่ยฟื้นขึ้นมาที่น่าเสียดายเลยเอาอีกประเด็นนึงแล้วกันพี่แว่นเนาะพี่แว่นแม่งเป็นนักวางแผนมาตลอดแล้วก็ท่าทางจะเป็นคนฉลาดที่สุดในกลุ่มแม่งตายเฉยนะฮะตอนหลังเนี่ยตัดสินใจไม่ไปกับเพื่อนไม่ลงหลุมหลบภัยไปนะเพราะว่าเขารู้ว่าเขาติดเชื้อนะฮะก่อนจะไปนะฮะเลยสละชีพอยู่ในตึกให้ตึกถล่มใส่ตายซะงั้นนะแต่ดูแล้วเนี่ยผมว่าแม่งไม่น่าจะตายนะเพราะว่าคนติดเชื้อเนี่ยมันตายยากนะ ไม่ตายแล้วฟื้นแน่เลยฮะ ในอนาคตอาจจะยังมีบทอยู่นะพี่แว่นเนี่ยสรุปทุกคนเนี่ยน่าจะติดเชื้อกันหมดแล้วมั้งเนี่ยเนาะอยู่ที่ว่าจะแสดงอาการเร็วหรือไม่เร็วแค่นั้นเองนะฮะจะสังเกตว่าทุกคนเนี่ยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เนี่ยจะแสดงอาการกันเรื่อยๆนะไม่รู้ว่าอะไรเป็นตัวกระตุ้นหรือว่าเป็นสิ่งเร้านะฮะอันนี้ก็ยังเป็นปริศนาที่เยอะแยะไปหมดนะแล้วตัวละครที่แบบไปกับพวกทหารเนี่ยกลุ่มนี้ก็ยังมีบทไหมเนี่ยโอ้ยน่าสงสัยอีกยิ่งพูดยิ่งคันปากยิ่งมีอะไรที่แบบน่าคุยเยอะจริงๆครับเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเพื่อนๆล่ะมีประเด็นไหนอยากคุยอยากเสริมก็ลองคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะสนุกสนุกขำๆนะครับก่อนจะลาจากกันไปผมขอขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนครับคลิปนี้นะครับมีคุณชัยวัฒน์ณรงค์ชัย49 บาทครับคุณพีรพัฒน์ฟุ้งฟู5 บาทครับผมขอบคุณทั้งคู่ด้วยนะครับที่สนับสนุนเข้ามานะครับผมก็วันนี้ชอบคลิปอย่าลืมกดติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยครับไว้เจอกันใหม่กับรีวิวอะไรแบบนี้อีกน่าจะบ่อยๆนะครับบ๊ายบายวู้ฮู้